สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อกรุงไทยใจดี จากธนาคารกรุงไทยเป็นบริการสินเชื่อเงินกู้ยืมตัวใหม่ จากทางธนาคารกรุงไทย ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนสามารถเข้าถึงบริการ สินเชื่อเงินกู้ยืมได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะสามารถยื่นกู้ยืมเงินได้ง่ายๆ เพียงผ่านทางแอปมือถือกรุงไทยเน็กไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน พร้อมทั้งวงเงินกู้ที่สูง สินเชื่อกรุงไทยใจดีเป็นสินเชื่อเงินด่วนที่มีวงเงินกู้ พร้อมใช้เริ่มต้นที่ 5,000 บาท สูงสุดที่ 100,000 บาท เพื่อนำไปเป็นเงินสำรอง หรือเงินหมุนเวียนพร้อมใช้จ่ายทุกสถานการณ์ตามที่ต้องการ โดยจุดเด่นของสินเชื่อกรุงไทยใจดี ก็คือสามารถสมัครยื่นขอกู้ยืมเงินได้ง่ายผ่านแอปกรุงไทยเน็กโดยไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่จำเป็นต้องมีหลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกันนะคะ เป็นสินเชื่อเงินกู้ยืมที่เหมาะสำหรับลูกค้าธนาคารกรุงไทย ที่ต้องการสินเชื่อเงินด่วน เพื่อนำมาใช้จ่ายหมุนเวียนในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือจะไปเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ ก็ได้เช่นกันนะคะ และยังสามารถขอกู้ยืมเงินได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปธนาคารให้เสียเวลาค่ะ แค่มีแอปกรุงไทยเน็กหากสนใจดูรายละเอียดการสมัครสินเชื่อตามนี้ได้เลยนะคะ รายละเอียดสินเชื่อกรุงไทยใจดี วงเงินกู้ยืมคือ กู้เงินได้ตั้งแต่ 5,000 บาท วงเงินกู้ยืมสูงสุดที่ 100,000 บาทนะคะ จุดเด่นก็คือ สมัครง่ายผ่านกรุงไทยเน็กรู้ผลได้ภายใน 5 นาที ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะคะ ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย ฟรีค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามไปยังธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือท่านใดที่มีบัญชีของกสิกรไทยก็สามารถยื่นกู้ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กได้ตลอดเวลาค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ลากันไปก่อนนะคะ